ถ้าพูดถึงคำว่าแฮกเกอร์ มึงนึกถึงใคร คนใส่ hood นั่งพิมพ์โค้ดในห้องมืดใช่ไหม แต่ความจริงแล้วแฮกเกอร์มีหลายประเภทกว่านั้นเยอะ โดยกูจะยกตัวอย่างมาให้พวกมึงฟัง หนึ่ง White Hat หรือหมวกขาว พวกนี้คือแฮกเกอร์สายคุณธรรม ที่เชี่ยวชาญเรื่องเจาะระบบเพื่อหาจุดอ่อนและวางระบบป้องกัน คอยทำงานให้บริษัทหรือหน่วยงาน เพื่อรับมือกับแฮกเกอร์หมวกดำนั่นเอง ส่วนใหญ่ทำงานสายอาชีพ Penetration Tester สอง Black Hat หรือหมวกดำ จอมวายร้ายที่เจาะระบบอย่างผิดกฎหมาย เจาะระบบ ขโมยข้อมูล ยิงเว็บล่ม เอาเงินทุกวิถีทาง และเล่นสนุกเชี่ยวชาญเรื่องคอมพิวเตอร์สูง พวกเขาจะคอยสร้าง worm ประสิทธิภาพร้อยออกมาเรื่อยๆ สาม Grey Hat หรือหมวกเทา เหมือนมือปืนรับจ้าง ขึ้นอยู่กับว่าใครจะจ้าง ใครจ่ายเยอะก็พร้อมจะแปรเปลี่ยนสีหมวกไปตามนั้น พวกนี้ก้ำกึ่งดีร้าย บางทีก็แฮกโชว์ บางทีก็ช่วยบอกเจ้าของเว็บ แต่เพราะไม่ได้รับอนุญาตก็ยังผิดกฎหมายอยู่ดี สี่ Script Kiddies มือใหม่สายลองของ โหลดเครื่องมือจากเน็ตมาใช้โดยไม่เข้าใจจริง สนุกแค่ชั่วคราว แต่บางทีอาจโดนคดีจริงก็มี เห็นไหมครับว่าแฮกเกอร์ไม่ได้มีแค่ผู้ร้าย แต่บางคนคือผู้พิทักษ์ของโลกไซเบอร์ ขึ้นอยู่กับว่าเขาเลือกใส่หมวกสีไหน และคุณล่ะ ถ้าเป็นแฮกเกอร์ได้ อยากใส่หมวกสีอะไร คอมเมนต์ไว้หน่อยสิ